เอาน้ำสองขวดสามขวดตั้งไว้เนี่ย
อืมอืมอืมเปิดเลยครับ
โอเค
สามสองหนึ่งอืมอืม
อืม
อืมโหลโหลโหลอ้าว
โอ้
เปิดคลิปหรือยังครับ
ไม่เปิดเลยอ่านแล้ว
เปิดเลยเอาเปิดอาไปไม่ต้องทักทายคนดูเดินไปกันเลย
<chuckles> มึงกลัวเองนำอะนะ
กูอายุโอ้ยทุกคนเดินนำเลย
เองมีหางเองมีหางปีศาจอะเองน่าจะเองน่าจะช่วยเราได้อุ้ยเหี้ย <chuckles>
อุ้ยทุกคน
อันนี้กูเคยอันอันนี้ถ้ากูจำไม่ผิดแม่งกูต้องตาย
ไม่ตายเดินตรงไปก็รอดแล้ว
ไม่กูไม่รอไอ้
เดินตรงไปเลยพี่ผีมาน่ากลัวเหลือเกินไหมนะหนีหนีเร็ว
ไอ้เหี้ยเนี่ยกูไอ้
คนกลัวแมปผีมาเดินนำในแมปผีอุ้ยอเม
เหี้ย มึงก็ต่อยไอ้โดนพอมาถึงตรงเนี้ยไอ้กูมาหลบเฉย
มายืนตรงนี้พี่ดาบมาตรงประตูนะ
มึงก็มึงก็โดนคนเดียวนะกูไม่เอา
มามามายืนตรงประตูรอเดี๋ยวผมเปิดให้ผมแบกสุดแล้วแมปผีอะ
<chuckles> ไอ้เหี้ยกูกลัวผีที่สุดในเกม
ผีมันเดินไปอยู่ทางไหนวะ
ไม่มันต้องไปทางนู้น
ไม่จะเครียดนะ
ก็กูจะไป
ไม่ต้องห่วงคนกลัวแมปผีที่สุดในโลกกำลังเดินไปเปิดประตูให้แบบชิวๆ
กูใช้บั๊กเข้าไปแม่งเลยได้ไหมเนี่ยเหี้ยมืดชิบหายเลย
แคมหนีผีดิ
กดอะไรเปิดไฟฉายกดอะไรเปิดไฟฉายอะ
มันเปิดให้เองมันเปิดเองอยู่แล้วไฟฉายแบบมองได้ประมาณเมตรนึงอ่ะ
อุ้ยเหี้ย ไฟ
เออ
ไฟฉายเหี้ยอะไรวะไฟฉายกูโคตรมืดเลย
ซื้อมาจากจีน ดูดิดูดิ
อ่อน
ไฟฉายแม่งเอามาจากจีนพวกนี้แหละพี่ดาต้องทำใจ
ใครอ่านออกอ่านใครอ่านออกอ่านให้ด้วย
I need a key for the door อะไร
อ่ะเดินกลับดีกว่าไอ้ก๊อตเกมเลย
ไม่มีอะไรมีแค่ jump scare ใหม่ที่เขาเอาเข้ามาเฉย
<chuckles> ไอ้ก๊อตเกมไอ้ก๊อตเกมนำเลย
มาแล้ว กูจะให้ริโมรุผมแดงนำไม่ได้
<chuckles> แล้วปัญหาคือกูเล่นแล้วกูปิดไฟอยู่ด้วยไงไอ้ชิบหาย
โอ้ไม่เป็นไรหรอก
กูเล่น
เฮ้ยอย่า spoil คนดูดิคนดูเขาไม่ลุ้นคนเล่นบอกมึง spoil กูเถอะ
<chuckles> สปอยไปเลยกูก็ไม่อยากรู้ <chuckles> กูอยากให้รู้จบๆกูจะได้รีบปิดคลิปหนี <laughs> ไว้ก่อนเฮ้ยเหี้ย <chuckles>
กูแต่คนคิด
<chuckles>
เราไปหาราเมนสุกุนะกันดีกว่าไปไปหาไอ เอฟ พีเอส
เหี้ย
Channel กันพี่ดาบอะเดี๋ยวพาไปหา เอฟพี
ขอเบาเสียงก่อน
เอส Channel
กูเบาเสียงเลย
อุ้ยมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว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  โอ้ยยังมดกัด
ไอ้เหี้ยหนักกว่าหนักกว่าผีก็มดกัดเนี่ยแหละไอ้ชิบหายที่มดกันไฟนั่นนี่กูใช่ไหมเฮ้ยมึงอย่ามายุ่งกับกูนะกูมีปืนนะ
แป๊บนึงนะมดกัดคอ เชี่ยเจ็บจริง โอ้ใช่ไม่เจ็บจริง มากัดคอ
กูมีปืนนะมึงอย่ามายุ่งกับกูนะ กูยิงแม่งเลย
ไม่ไหวละนานมาวิ่งไปเร็วดีไหม
มึงไปก่อนเลย
เออ โอ้โหเหี้ยอยู่ขวาไปละซ้ายทุกคนมา
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยก็
เอ้าแล้วมึงจะไล่กูหาแม่มึงเก่งมาจอบ ไปตากันยกตีเลยปะ เดี๋ยวดาววิ่งไปมีประตูอยู่แล้วรีบรีบเปิดด้วย
เปิดไงอะไอ้เหี้ย
คลิกซ้ายไงโอ้โหให้ตายสิไม่ใช่กด F แน่นอนอ่ะ
กูรอดแล้ว ไอ้เหี้ยกูรอดได้ไงวะ
เอ้าเฮ้ยแล้วทำไมมันเดินตามมาอุตส่าห์ใช้เทคนิคจุกระดับปรมาจารย์ ไม่มึงไม่ต้องเซ็นเซอร์คลิปมึงไม่เคยตัดคลิป
<laughs> ตรงนี้ยังไม่มีอะไรเว้ย
ไม่ได้แกล้งปิ๊บผีแกล้งมึง
ไอ้ตรงนี้กูจำได้กูจำได้กูจำได้ว่า
ตามตามเหี้ยอะไรอะไรนะมันเดินอยู่นั่นนะ
ตรงนี้กูจำได้ กูเคยกูเคยมาตรงนี้อยู่แม่งใหม่บอกรีใหม่วะแม่งเหมือนเดิมเป๊ะเลย มีตรงนึงอ่ะกูตายอยู่ที่
แรกๆดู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 ที่แสงไฟของแมปแล้วก็ต่างๆที่เขาเปลี่ยนใหม่
โอ้โหแต่แม่งแต่แม่งทางยังเหมือนเดิมเลย แต่ที่รู้อย่างเดียวคือกูกูโดน jump scare มากขึ้น
รอดแล้วโว้ย
มึงรอไอ้คันเกลรอ เออกูไปตรงกลางเนี่ยแหละมึงโดนกูจะได้โดนคนที่สอง
เฮ้ย อย่าทิ้งผม
พ่อมึงตายเย็ดแค่
เอากูไปตรงกลาง ไปโดน jump scare กันเลยฝั่งขวาทีจีบ๊ายบายลาก่อนกูไปละซ้าย
ว่า เกลียดกูดิเสียมึงอย่าปิดประตูดิ
อย่าเดินเข้าไปตรงประตูข้างหน้าได้ผีเสื้อแล้วเดินกลับทุกคนเดินไปโดนผีฆ่ากูไม่รับประกันดู jump scare แรงติด
<laughs> ป่าลายใส่อัปปี <laughs>
ไปดิ บุกป๊อต
กูเคย
บุกป๊อต
เฮ้ยเชี่ยเลย ไอ้เหี้ยกูหัวใจจะวาย
ลาก่อนทุกคน
กูเงียวกูเงียวกูเงียวเงียวไอ้เหี้ย
<laughs> เออคลิปไอคลิปข้าวอะไรไหนบอกจะโปรโมทแอปทำไมไม่เปิดไมค์ให้ไม่เห็นมีเสียงเลยคลิปอะ
ถ้ากูไม่ไหวคือกูขอกดออกเลยนะไอ้เหี้ย
เปิดไมค์
เกินพ่อ
มาพี่ดาบตามมาไม่รีบตามมาทิ้งแล้วกดชิปวิ่ง กดชิปวิ่ง
มัน ไอ้เหี้ยกูยิ่งกลัวผีอยู่ด้วย
อะไร แล้วตรงนี้มี jump scare จริงๆนะไม่ได้หลอกหยอกหยอกไม่มี
เหี้ยเลยกูเปิดแฮกบินตามมาได้ยัดเป็ด แล้วกูเปิดแฮกบินหนีนะไอ้เหี้ย
โอ้โหเปิดแอดมินนี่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 ไงแอดมินตายแล้วเนี่ย
โอเคแอดมินแอดมินยังตายกูเปิดแฮกบินหนีดีกว่า
ไม่มี ไปหลอกพี่ดาบดิ ไปหลอกพี่ดาบ โอ้แล้วไง FPS Channel เอาพี่ดาบหายอ๋ออยู่นี่
แม่งเดินทะลุเว้ย
ใช่มันไม่มี damage
กางเกงในสีขาว แล้วมึงจะดูกางเกงในมาทำไม
ปีเหรอวะมันมันไม่ได้ทำโมเดลไว้ไอ้ฟิปผิวมันสีขาวอยู่แล้ว เขาไม่ทำโมเดลลึกขนาดนั้น
ฟรีโมเดล ฟรีโมเดลไอ้เป็ด
ไม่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 ใช่ free model มันต้อง map ผม free model อะทำมี free model ภายในสามสิบนาทีเกมเสริมมีคนเล่นด้วยเจริญ โอ้ทำทำไม่ทำไมก็ free model เขาเอาไว้ใช้ก็ใช้ใช้เนี่ยก็ได้ ไม่ใช้แล้วมันจะมีไว้ทำไมวะ free model เนี่ย
ก็มันไม่มีฝีมือ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปขโมยโมเดลมังกรคีพีทเลย โมเดลที่เขาลบหัวไปแล้วอ่ะ เขาวางไว้ใน
เออ
free model ให้ใช้แล้วก็ใช้เถอะ
อุ้ยเหี้ย
เอาใจเย็นไม่มี
มึงไอ้ก็จีมึงไปก่อน
อู้ดูไฟแดงๆก็รู้แล้วไม่มี jump scare เนาะเออ
กูวิ่งแล้วไอ้ชิบ
ไปก็
กลัว
ไม่ให้เงียบใช่ไหมโอเค หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้า เอ้า
เนี่ยกูตายตรงเนี้ยแหละไอเนี่ยมันมีมันมีฉากหนึ่งกูตายตรงเนี้ยแหละ
ไม่เงียบ
ตอนที่กูเล่นกับเพื่อน
เอาตาย ตายเหรอเก็บยังยังไม่ถึงข้างหน้า
กูกูโดน jump scare พวกกูออก
พวกร้องเพลงไอ้นั่นเลย ให้พี่ดับนำให้พี่ดับนำอย่า jump scare รูปแบบใหม่ให้พี่ดับนำ
มันไม่มี jump scare กูเคยเล่นแล้ว
เฮ้ย jump scare รูปแบบใหม่พี่ดับไม่ต้องห่วง remaster
Remaster เพื่อนมึงไปก่อน
ไปโดนด้วยกันนี่แหละ
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์เดี๋ยวกูเปิดให้มึงหนี กูตายมาตรงเนี้ยแหละเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยกูตายตรงนี้เลย
เออกูเดินมาแบบง่ายมากเลยเล่นไอ้ฟิปวันนั้นอ่ะ
กูเนี่ย กูเดินไปแล้วกูตาย
เดินแบบว่าไอ้ฟิปแม่งทิ้งกูไอ้เลวไอ้ช่วยหน้าด้าน จะเอา account มา spam dislike เอ้ยขึ้นมายืนรอผีเร็วผีก็เดินมาพอแล้ว ปล่อยพกมาช่วยกูผีเขาปรับใหม่ไอ้เหี้ย มันเดินคนเดียวไม่ได้ รอดูผีก่อน เก็บตรงกุญแจตรงกลาง เรียบร้อย
ไอ้เหี้ย
นั่นแหละตัวอย่างพี่ดับ พี่ดับถอยมาอีกถอยมาอีกพี่ดับถอยมา
โอ้ยเหี้ยเย็ดเป็ด แต่ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูเปิดแฮกบินตามมาก็ได้แป๊บเดียว กูชินแล้วไอ้กับไอ้เหี้ยตรงเนี้ยกูตายมาสามร้อยรอบแล้วไอ้ชิบ
ฟิปมาเร็วฟิปฟิปมาเร็วฟิป
ไอ้ก้อนเกมมึงอยู่ไหน
รอผีเดินมาแล้วเดินไปเลยนะ
มึงไปก่อน
เออ ผีมันเดินมาเออกูรอนานเลยไอ้เหี้ย
<chuckles>
มันจะมาโผล่ข้างหน้าไงก็ไม่รู้ไปดิรอยเหี้ยอะไรอ่ะ โอ้มึงมองไกลจังเลย
กูถอย
มึงใส่สคริปต์ใหม่เหรอ
ไอ้เหี้ย
โอ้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 มันใส่สคริปต์มาใหม่
กูถอย ไอ้เหี้ยผีติดหัวเอ้าเอ้าไอ้เหี้ยผีติด
เขาใส่สคริปต์ใหม่เหรอทำไมมันเห็นเร็วจังเลย
ผีติดผีติดหัวไอ้เหี้ยเป็ด สงสัยกูต้องไปละมันปีศาจไปตีกับมัน
ผี
กูต้องเปิด hack The Mimic แล้วเพื่อทับ คิว อ โกสไอ้ชิบ
ตอนไปไปดีกว่ารอบเนี้ยเอาไปเลย ลาก่อน
ไอ้เก
ไอ้พวกโง่
กลับหาหมอโอ้
อุ้ย ง่ายๆอย่างนี้ก็เอาง่ายๆอย่างนี้แหละเออมาเออเขาวิ่งซ้ายขวาหากุญแจกูพาวิ่งทางตรงไปเจอ easy
ไอ้เหี้ยกูตายตรงนี้มาสามร้อยรอบครั้งแรกที่
ไม่ฟิปอันต่อไปมัน remaster นะฟิปไม่รู้อันต่อไปเปลี่ยนที่เปลี่ยนไหม ซึ่งแน่นอนว่า
เก็บไปก่อน
มันจะทิ้งไอ้ฟิปมันจะทิ้งให้ฟิปนำเมื่อกี้แม่งทิ้งกูรอบที่รอบที่แล้ว
ไอ้ฟิป
เออฟิปชอบทิ้ง อืม
ปรากฏก่อนเกมเดินกลับมาเดินมาจากทางเก่า
อุ้ยเหี้ย
เกมตาย
รถจักรไอ้ควยหน้าโง่ผีกระจอก กูแตกไม่ต้องห่วงกูแตกแล้ว
<laughs> ไอ้เหี้ยเด็กเท่ มึงเป็นเหี้ยอะไร
พักแล้วไอ้เหี้ยหัวใจวายตาย
มึงน่ากลัวกว่าผีอีกอะสเลด สเลดมึงน่ากลัวกว่าผีอีกเอาจริงๆนะหน้าตาหน้าตามึงอ่ะมันเป็นหน้าตาที่น่ากลัวกว่าผีอีกไอ้ชิบหายแม่งยิ้มกระชากใจ
ฮัลโหล
ยิ้มกระชากใจ
พี่ดาบหันหลังมาดิพี่ดาบ
ไงก็เกมกูบินแล้วนะ
ไปด้วยกันเร็ว
กูบินหนีแล้ว
ผีมันเดินมันเดินดักแบบโคตรฉลาดเลยเว้ยปะโอ้
ไอ้เหี้ยนี่
โอ้ขวาร้ายซ้ายสะทุนไปแล้วกูกลับหลังดีกว่า
อะไรอะไร
ไอ้
ไอ้ก็เกมเวลา jump scare มีเสียงดังไหม
มีดิมันมีเสียงเท้าเดินด้วยนะเปิดเสียงจะได้รู้ปะไปพร้อมกันโก้ขวาร้ายซ้ายสะทุนปะเราไป
กว่าอะไรแต่
ขวาแม่งเลยแล้วกันไอ้เหี้ยขวาร้ายซ้ายสะทุนเนี่ยครับ ได้เสียงปิดประตูไหมพี่ดาบ
ไอ้เหี้ย กูกลับไอ้เหี้ย
โอ้ยกูเจอผีเสื้อแล้ว
ก็รีบกลับมาเลยไอ้เหี้ยเท่
โอ้ยเหี้ยกูเจอแล้วโอ้ my god โอ้ตกใจแล้วเกิดใจจะวายแล้วเนี่ยโอ้
กูจะตายห่า
โอ้กลัวจังเลย
ไอ้เหี้ยติดเหลืองช่างแม่งกูมีปืนเลยไอ้เหี้ยเป็ดไอ้ผี
จริงเรื่องช่างแม่งเกิน
เดี๋ยวกูยิงมากเลยเย็ดแค่ไอ้จริงๆเล่นเกมผีมันต้องเปิดหน้าด้วยเปล่าวะไอ้ก็เกมมึงตายแล้ว
อ่าเร็วมาช่วยกันล่อผีดิเฮ้ยผีมันดักตรงผีเสื้อ
ไอ้เหี้ยมึงไปมั่งกูไปแล้วตามมึงมั่งเดี๋ยวกูเดี๋ยวเดี๋ยวกูทะลุกำแพงไปเอาให้ก็ได้ไหม
อืมใจเย็น
ให้กูทะลุกำแพงไปเอาไหม
ไปพร้อมกันนี่แหละปะใครไม่มากูจะกดกูจะสแปมกูจะสแปม
โอ้ยเหี้ยขวานลายใช้สุดนี่
มางั้นขวาร้ายซ้ายกระสุนข้างหน้าบันไลโอเคไปซ้าย
ขวาร้าย
โอ้เสียงอะไรมันตอกแตกตอกแตกไว้จะกลับแล้วไอ้นี่ก็ปิดประตูเก่งจังเลยใครใครไม่มา report ช่องเขาเลยนะ
กูเดินตามไอ้เหี้ยแล้วช่องกูโดน report ไอ้เหี้ยแรงหากินกูมันยังไม่ได้ตังค์ด้วย
ถ้าตายก็ต้องตายด้วยกันนะ
เออ
โอ้ยเหี้ยขวาร้ายซ้ายกระสุนข้างหน้าบันไลจริงๆด้วยโอเค
กูหนีไอ้เหี้ยแม่งผีไล่กู
ตายพร้อมกันเลยแล้วก็มาเดินใหม่พร้อมกันเลยง่ายกว่าเยอะบอกแล้วอย่าทำเป็น
ไอ้เหี้ยผี
speedrun นะแต่วันนั้นกูกูกูเทพเกินอ่ะเออฝีมือมันมีไง
ไอ้เหี้ยผีไล่กูแล้วกูต้องกลับมาจุดเอ๊ะเอ๊ะ
เป็น ง่ายๆชิดขวาถ้าจะไปเอาผีเสื้อชิดขวาอย่างเดียวถ้าจะกลับมาก็ชิดซ้ายอย่างเดียวแค่นั้นเองไม่มีเหี้ยอะไรมากใครเป็นเหี้ยอะไรเปล่า
กูกลัวไอ้เหี้ยผีไล่กูเช็ดเป็ดกูวิ่งกลับมาที่เดิมเลย
พร้อมหรือยัง ไอ้
กูจะเดินติดมึงเลยทีเนี้ย
go
ผีมันอยู่ตรงกลางนะกูจะ
แล้วใครปิดประตูวะเฮ้ยเปิดประตูดิ
ไอ้เหี้ยมันจะเดินกลับมาห้อง
กลับ เฮ้ยอย่าปิดประตูไอ้สัตว์เวลาผีไล่มันจะไอ้นี่ โอ้กูเห็นแล้วโอเคมาเลี้ยวไปขวาละ
ไอ้แค่กูปรับกราฟิกสูงสุดแม่งแหลกชิบหายเลย
ไปได้ ก็ฟิกถูกไม่เห็นก็พี่ stream อยู่ในดิสเลยปิด stream ดิ
ทีมพ่อ กูหยุดอัดแล้วนะไอ้เหี้ยกูกูไม่ไหวแล้วกูออกเกมแล้ว
เฮ้ยใจเย็น
กดกูไปโดนปุ่มอะไรไม่รู้แม่งหยุดอัดเฉยเลย ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ เกมกูเดินตามติดตูดมึงอยู่ ไอ้เหี้ยหลังแม่งมืดชิบหายเลยไอ้เหี้ย
หลังมาไม่ต้องหลังมาไงก็ตาย ไม่เสียว กูเสียวข้างหน้ากูเนี่ย
เดี๋ยวไข่
อย่านะกูมีผีเสื้อไอ้ผีหน้าโง่กูจะเอาผีเสื้อยัดปาก
ไอ้เหี้ยเอาไปก็พอ และ หลังเลยไอ้เหี้ย
วิ่ง วิ่งวิ่ง speedrun
พ่อมึงตายแม่มึงนอนโรงพยาบาล ตุ้ม
ที่ไม่เจอผีที่ หมายรอบนี้เลยรอบเจอ
ไอ้เหี้ย
ดับไง อยู่หรือเปล่า ดาบยังอัดอยู่ไหม พี่ดาบยังอัดอยู่ใช่ไหม
กูยังกดอัดอยู่ตอนเนี้ย
โอ้ยเชี่ยพี่ดาบเรืองแสงเป็นพระอาทิตย์เลย อืม
ไอ้ก๊อตเกมมึงก็ด้วยก๊อตเกมมึงก็เรืองแสง
กูก็ดูเลยขนาดตัวกูก็สีเหลืองแล้วเนี่ย
เรืองแสง เลยไอ้เหี้ยพระเจ้าไม่จะผีมึงจะสู้พระเจ้านูบได้เหรอวะ ผีมึงมากูไม่กูไปมึงกูไปไฟกูไปพระเจ้าแล้วนะ
ไปพี่ดาบวิ่งเลย ชอบจริงๆเลย
โอเคกูกลับดีกว่า
กด
ไอ้เหี้ยไป เย็ดเป็ดทำไมใครเดินชนกูวะ
เดิน เออทุกคนฮะเออเราต้องไปดูแผนที่ใหม่นะเผื่อแมปมันรีบักเพิ่ม Let's go โอ้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบโอเคละ
เหี้ยผีตามมาเหี้ยเช่
เดี๋ยว กูจะดูแผนที่ยังไงเนี่ย
<chuckles> ที่กลับหัว
ไม่แผนที่มีอยู่ครึ่งเดียวเว้นกระโดดดูก็ไม่ได้
<chuckles> ของของกูพื้นที่เต็มของกูแผนที่
เกมกระจอก
มึงดูใช้หน้าจอกูก็ได้
เดี๋ยวต้องปรับกราฟิกต่ำๆ
มึงดูใช้หน้าจอกู
อ๋อต้องปรับกราฟิก ต้องปรับกราฟิกสองขีดถึงจะเห็นเต็ม ถ้าปรับเยอะจะเห็นไกล แต่เราต้องไปทางซ้ายนะ
กูอยู่นี่ไง <chuckles> กูเรืองแสงจนพวกมึงไม่เห็นเลยเหรอวะ
ต้องไปทางซ้าย
<chuckles> กูเรืองเรืองแสงจนกูตัวกูโปร่งแสงเลย
เอ้า ปิงเหี้ยเลย เอ้า เอ้า ปิงหรือยังไง เอ้า เอ้าเอ้า เอ้า เอ้าเอ้าโอ้โห lantern delay ดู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  stream ดิ โอเคโอเคหายละหายละ
แลนเทิร์นดี
ไปเราไม่ต้องจำทางหรอกเดี๋ยวให้ skill ขั้นสูงสุดจำเอาอ่ะ ห้า สี่
แต่กูบินไปก็ได้
สาม สองหนึ่งโอเคไปทำทางเสร็จแล้วไป skill จำไปส่วนฝีมือไม่ต้อง
ไอ้ก๊อตเกมแม่งอยู่ข้างหน้า ผีเสื้ออยู่ข้าง
เอออะไรนะผีเลี้ยวซ้ายโอเคขวาร้ายซ้ายมันไรโอเค ขวาร้ายซ้ายสะทุนโอเคซ้ายมันไม่ร้ายไปไปเลย ถ้าได้ยินเสียงทำเพลงก็ถอย อย่างไว
เหี้ยแลนเทิร์นดีเลย
อ๋อต้อง ไอ้เหี้ยปรับสองขีดตะเกียงจะเห็นสูงถ้าปรับเต็มเราจะมองเห็นไกลถ้าปรับห้าขีด lantern จะไม่ bug โอ้ยเหี้ยเกมเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยปรับกราฟิกแล้วมีปัญหา ไม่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  shut up ไป
ข้างหลังวะ
ซ้าย
<chuckles>
มาทุกคนขวาอย่างเดียวนะวิ่งตามมานะสามสองหนึ่ง go กด shift เลย โอ้โหเทพเกินอ่ะพาวิ่งมาทีเดียวเจอผีเสื้อเลยอ่ะ โหดเกินของคนนี้
เดี๋ยวกูขอปรับกราฟิกก่อน ไอ้เหี้ยหลัง แม่งแหลกที่
I am noob
เดี๋ยวมึงรอกูด้วย
เปิดเปิดเนี่ยเข้าเปิดทิ้งไว้
แหลก
เข้าไป ไปทำไมออกมา มาทุกคนตามมานะ
กลัวอะไร ชุกแคนพอ ไอ้เหี้ยทำไมแม่งมืดจังวะ
เจอประตูก็ไปเปิดทิ้งไว้นะเปิดได้วิ่งหลบผี ซ้าย ก็กูลืมทางไปทางไหนไม่รู้อะ
อ้าวเหี้ยแล้วเหี้ยแล้ว
แล้วก็ขวาบอกว่ามันล็อกเออขวาจริงเลย ขวาอย่างเดียวนะที่เหลือขวาขวาไปเถอะเดี๋ยวก็ผ่านอยู่ดีอะ
ซ้ายดิเรามาเรามาขวาแล้วก็ต้องกลับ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 
ผีมากูวิ่งแล้วเข้าบ้านตรงนี้ตามมานะอย่าปิดอย่าปิดเปิดไว้ดูผีดูผีให้คนดูดูผีทุกคน เอามันไปแล้ว ไปตามผีไป กลับแล้วกู
ว้าย ปิดไอ้เหี้ยปิดปิดพ่อมึง
ฟิป ฟิปฟิปดูใน stream ฟิปอยากได้คลิปดูใน stream เขาดูดูแล้วดูแล้วบอกดูแล้วบอกดูยัง
มึงมา
ขวาร้ายซ้ายบันไลข้างหน้าทางตันเอาบันไลกว่าเดิมอีก
ไม่มา ไอ้เหี้ยแล้วกูยังไงเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยไม่ยากนะ
เออใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวกูเดินนำไปดีไอ้เหี้ย โอ้ เจริญจริงๆเลย
กูเดินไปแล้ว
รอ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 
แล้วกูก็กลับมา
เสร็จยังเนี่ยคลิปอัดดูแล้วบอกจะได้เดิน โอเคมาไปพี่ดาพอไหมสามสองตามมา
โอเค ได้เสียงมาเลย
ขวาช่อง โก้ ขวา แล้วก็ซ้าย ข้างหน้าแล้วก็ผ่าน จบ ใครไล่หลังมาว่าเสียงคำเพลงมันไกลเลย อยู่นั่นแหละไอ้เหี้ย
อ้าวแล้วอีกคนนึงอ่ะไอไอมังกี้ดีลูฟี่
ทิ้งแม่งเลยขี้เกียจไปรับเดี๋ยวเจอผี
อ้าว End of chapter สอง
จบแล้ว easy เป็นไงปุ๊บ อ้าว สุคุนะเนี่ยว่ะมีหลายมือด้วย สุคูน้ำโหสุคูน้ำอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูรู้สึกเหมือนมันคล้ายๆตัวอะไรวะ มันคล้ายๆอสูรในดาบไม่ใช่อสูรในเหตุเป็ด
เออ
มันมีหลายมืออะ
แรงบันดาลใจ
ไอตัวที่มันมีหลายมืออะ
เดี๋ยวรับจากสองจบละปิดคลิปทุกคน จี จี ลาก่อนคลิปยูทูบมาก
โอเคปิดคลิปบ๊ายบาย
บ๊ายบายแค่นี้ไม่ไม่มีปิดคงปิดคลิปอะไรยาวๆโอ้ยเมา
ไม่เหี้ย โอเคเดี๋ยวต่อไปเล่นเล่นเล่นเดี๋ยวกูขอกลับมาเล่น chapter หนึ่งได้ไหมเพราะกูยังไม่เคยเล่น
ชิบหายแล้วพี่
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเปิด hack ก็ได้ ครั้งนี้เดี๋ยวเดี๋ยวกูเตรียม เค อาร์ เอ็น แอล ไว้ละ
โอ้โห
<laughs>
เหี้ยโอ้โห
กูเตรียมมาแล้ว ไอ้เหี้ยเอาก็
ไปครับหนึ่งงั้นจอยมา
เหี้ยกูกลัวชิบหายเลย ช่วงอะไรไอ้เหี้ยกูจะจะชกตายเนี่ยแค่ มันก็เกม
อยากเชิญ